ต้อนรับเข้าสู่โลกเปลี่ยนสีครับ ผมกับคุณวิกรมกรมดิษฐ์จะต้องมาตั้งวง แลกเปลี่ยนเสวนา วิเคราะห์ปัญหาทั้งในประเทศและนานาชาติ เพื่อให้คนไทยได้ติดตามอย่างใกล้ชิดวิเคราะห์รู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงของโลก วันนี้บังเอิญคุณวิกรมติดธุระ ติดภารกิจสำคัญ ก็เลยโยนมาให้ผมบอกว่าอ่ะ โลกเปลี่ยนสี ให้ผมมาดูแลรับผิดชอบสักวันหนึ่ง ผมก็เลยบอกว่าอ้าวคุณวิกรม จะมาอยู่ดีๆโยนให้ผมรับผิดชอบไม่ได้นะบ้านเมืองเป็นของคุณวิกรมของผมและคนไทยอีกหกสิบกว่าล้านคนนะ แต่ว่ายังไงยังไง ก็ต้องมีรายการโลกเปลี่ยนสีผมก็เลยย้อนไปดูว่าคุณวิกรมกับผมเนี่ยได้คุยกันเรื่องอะไรที่น่าสนใจแล้วมาทำเป็นเม็ดเล่ไหมเพื่อสะท้อนว่าคุณวิกรมมีความคิดความอ่านเกี่ยวกับเรื่องสำคัญสำคัญอะไร ที่น่าสนใจน่าติดตามเพราะว่าอาทิตย์หน้าคุณวิกรมกลับมาเราจะได้ต่อยอดไปสู่เรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นร้อนๆระดับโลกคุณวิกรมกับผมจะจับตาดู และส่องกล้องซูมเข้าไป close up เข้าไปในสถานการณ์ที่สำคัญสำคัญแต่วันนี้ไปฟัง ดูเม็ดเล่ วิกรมกรมดิษฐ์ครับ ผลสำรวจนี้ บอกว่าอะไรบ้างก็เขาก็สรุปว่ามาเลเซียอินโดนีเซีย
อืม อืม
นะก็เอียงไปทางด้านจีนมากขึ้น
อ่าฮะ
ประเทศไทยในจอใหญ่เลยก็ได้นะครับประเทศไทยเรานี่ก็ อืม
ประมาณสี่สิบเอ่อ
จีนมาก
หกสิบ
จีนมาก
หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เออ
สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนซี
เออฮะ
ให้เอ่อชอบอเมริกาสักสี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชอบจีนมากกว่าเล็กน้อย
เออ
ก็
อือฮึ
ก็สูสีคือโดยเฉลี่ยของอาเซียนเป็นยังไงแล้วก็เป็นอย่างนั้นคือ
เออฮะ ครับ
เราก็โอนเอียงชอบ
อือฮึ
ชอบจีนมากกว่าอเมริกาแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
เล็กน้อย แต่ถ้าดูตั้งแต่มาตั้งเป็นฟิลิปปินส์นี่โอ้โหเอียงข้างอเมริกาเต็มที่นะแปดสิบแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ <laughs> เออ
เวียดนามวิกรมเวียดนามเหมือนกัน
เจ็ดสิบกว่า
เวียดนามก็โอนเอียงชอบอเมริกาเกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
สิงคโปร์ชอบอเมริกาหกสิบเปอร์เซ็นต์ชอบจีนสี่สิบเปอร์เซ็นต์เมียนมาเมียนมาก็ชอบอเมริกา
อืม
ประมาณใกล้ๆหกสิบเหมือนกัน เขมรล่ะอ่าเขมรนี่เอ๊ะความจริงเขมรมันต้องจีนมากกว่าใช่ไหมแต่ดูจากชาติอันนี้ดูเหมือนว่าเขมรก็
ใช่
ยัง อยู่ข้างอเมริกาเล็กน้อยนะ นี่
อือฮึอือฮึ
ประเทศไทย เราก็ชอบจีนมากกว่าอเมริกาเล็กน้อย บรูไน
อือฮึ
ลาวอินโดนีเซียมาเลเซียชัดเจนคุณวิกรม
อือฮึ
ชอบจีนมากกว่าเกิน
อ่าฮะ อ่าฮะ
เกิน
เกินครึ่ง
ครึ่งเกินครึ่ง
เกินครึ่งเออ
คุณเราเห็นแนวโน้มนี้อธิบายว่ายังไงอ่าแต่ละประเทศเลย
เออ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงในระยะสักสองสามปีที่ผ่านมา
อืม
ว่าเศรษฐกิจจีนเข้มแข็งขึ้น จีนได้ดุลการค้าต่อต่างประเทศเนี่ย ปีละแปดแสนล้านเหรียญเนี่ย
อืม
นั่นก็หมายความว่าจีนกำไรขึ้นทุกปีทุกปี ฉะนั้นการที่จีนเข้มแข็งขึ้นเนี่ยจีนก็ไปลงทุน ในแต่ละประเทศเพิ่มขึ้นการที่จีนไปลงทุนในแต่ละประเทศเนี่ยมันก็ทำให้ทำไมความสัมพันธ์กับประเทศนั้นๆนั้นดีขึ้น
อืม
กราฟอันนี้ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าจีนเนี่ย รู้วิธีการทำ พี อาร์
อืม
รู้วิธีการ ทำทางด้าน การร่วมมือ
อืม
ผมว่าเงื่อนไขจีนนั้นดีกว่าประเทศใดๆในโลกนี้ทั้งหมดเลยสาเหตุเป็นเพราะว่าผืนแผ่นดินของอาเซียนเนี่ยติดกับจีน
อืม อืมอืมอืม
อันที่สองเนี่ยจีนจะทำไอ้ One Belt One Road เนี่ย
อืม
อันนั้นเนี่ยจะเป็น เครื่อง engine หลัก
อืม
ที่จะทำให้ ประเทศในอาเซียนเนี่ยกับจีนเนี่ยมีความสัมพันธ์ทางการค้ากันดีขึ้นคุณวิชัยลองคิดดูนะว่า <coughs> สมมุตินะ ว่าจีนเนี่ยเขาทะลุรถไฟไปถึงสิงคโปร์ไปถึงอินโดนีเซียเนี่ย จะมีประเทศไหนที่จะแข่งขันกับจีนได้บ้างในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจกับอาเซียน
เออ
นะ อันนั้นอันที่สำคัญที่สุดก็คือรถไฟกับไฮเวย์
อืมอืม
แต่ที่สำคัญมากกว่าอันนั้นเลยก็คือว่าจีนเนี่ยตอนนี้แกเป็นเจ้าแห่งบริโภค
เออ
แกกินแกใช้อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยโอ้โห อันนั้นก็ทำไมล่ะ happy เลยเอาอย่างเงี้ยยกตัวอย่างชาวสวนทุเรียนของไทยเนี่ย happy กับจีนไหม
ลงลง
เออ เออฉะนั้นวันนี้จีนกินทุเรียนกินเอ่อทางด้านมังคุด ละมุดลำไยอะไรก็ว่าไปเนี่ยเออก็คนก็ชอบที่จะค้าขายกับจีนแล้วขนทั้งเรือก็ได้ ทั้งบกก็ได้ทั้งรถไฟก็ได้ ฉะนั้นในอนาคตเนี่ยอิทธิพลทางด้านการค้าขายการลงทุนการท่องเที่ยวก็จีนก็เหมาเข่งอ่ะ คนไทยเราเนี่ยเรามีอาณาจักรใหญ่กว่าสิงคโปร์มีประวัติศาสตร์ยาวกว่าสิงคโปร์เรามีคนเก่งๆไม่น้อยนะคุณวิชัย
อืมอืม
แต่อย่าไปเก่งแกมโกงเท่านั้นเองทำไมล่ะ
นี่คือปัญหากันเก่งเกม
มัน เออ
นะเป็นนักการเมืองนี่บอกว่าเออเก่งเนี่ยต้องโกง
เออ <laughs> นี่ลีกวนยูบอกว่า เอ้านี่ถ้าคุณวิชัยไม่ทราบว่าจำสีจิ้นผิงพูดได้คำหนึ่งไหม
ว่า
เขาบอกว่าเฮ้ยพวกลือถ้าอยากจะรวยนะลืออย่ามาเป็นข้าราชการ ถ้าลือเป็นข้าราชการแล้วรวยนะอ้วกจับหรือเข้าซังเตหมดเลย จบ ใช่ไหม
ตั้งตั้งพูดกับตั้งก็บอกว่าอย่าเอาผลประโยชน์ส่วนตัวมาปนกับผลประโยชน์ประเทศชาติใช่ไหมจำได้ไหม
ตอนนั้นฉีเขาก็มาบอกอย่างนี้เขาก็ประกาศฉีเขาก็จัดการ เตะเข้าคุกไปประมาณล้านกว่าคนสิงคโปร์ก็เช่นกัน สิงคโปร์งวดนี้ผมไปสิงคโปร์นะคุณวิชัยมีเรื่องหนึ่งที่ตลกมากเลย
อืม
ผมเอาหนังสือผมไปฝาก
อืม
พวกเอ่อเพื่อนๆหลายคนนะที่เขาเป็น ceo ขององค์กรใหญ่ๆแล้วก็เอากางเกงแพรกับผ้ากำม้าไปให้เขา เขาเปิดขึ้นมานะเขาบอกเฮ้ย อันนี้เขาอาจจะรับไม่ได้
ทำไม
เฮ้ยบอกเฮ้ย เฮ้ยทำไม
เอ๊ะ
ทำไมไอ้นี่มันหนังสือ
สินบนสินบน
เออไอ้นี่มันหนังสือกับกางเกงเขานั่งคิดดูเขานั่งคิดไปคิดมาเขาบอกอืม มันอาจจะชี้แจงได้ไม่เป็นไร เอ่อแสดงน้ำใจ <laughs> ความมีน้ำใจของลือวรับ โอ้โห ผมถึงบอกว่าโอ้นี่ลีกวนยูนะเอ่อพวกนั้นเขาล้างสมองด้วยระบบ
เออ
ด้วยด้วยกฎเกณฑ์เนี่ยทำให้ทำไมสิงคโปร์ถึงเข้มแข็งวันนี้สิงคโปร์เป็น top three ของประเทศที่โปร่งใส
อืม
เอาแล้วประเทศไทยล่ะอันดับที่เกือบเก้าสิบเนี่ย
อืม
ของโลกอ่ะ
อืม
ทำไมเราเราไม่ทำตรงนั้นเราจะไปกลัวโดยที่เราไม่ไม่ได้ทำทำไม เราต้องทำให้ได้ถ้าทำไม่ได้เราค่อยกลัว
อืม
ตอนนี้เราก็ทำทำได้แต่เราไม่ทำ ปัญหาคือประเทศไทยเรารู้เราพูดกันทุกคนพูดกันทั้งประเทศว่ามีแต่คอร์รัปชันมีแต่คอร์รัปชันแต่เราไม่ปราบคอร์รัปชัน
อืม
เพราะเราคนคนเราเองหลายๆคนเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบเงิน เห็นไหมเออส่วนใหญ่จะชอบเงินแล้วชอบเงินก็ไม่มี
เออ
ไม่มีแนวทางที่บอกว่าจะทำให้มันถูกต้อง
ชอบเงินนะไม่ผิดแต่ว่าเงินต้องได้มาอย่างซื่อสัตย์สุจริต
เอา ใช่ใช่สิ
ตามกฎหมาย
ใช่ใช่สิ
อย่าไปบอกว่าอย่าไปบอกผู้นำโกงไม่เป็นไรถ้าได้ประโยชน์กับประชาชน
ฉะนั้น
จำได้ไหมมีคนพูดมันก็บอกว่าผมรวยพอแล้วผมถึงมาเล่นการเมืองเพราะผมรวยแล้วผมจะไม่โกง
อืม
แล้วความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะ
ก็นี่ไงคนไทยทำไมเขาชอบเงินแบบไร้เขตจำกัด
อืม
ผมเนี่ยอย่างกับผมตอนนี้นะขอโทษไม่ใช่มายกยอตัวเองหรืออะไร ผมคิดว่าผมมีกินมีใช้เหลือที่จะไปซื้ออะไรแล้วผมก็พอแล้วผมไม่ได้สนใจที่ผมจะรวยกว่านี้อีกกี่เท่า
อืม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 
ผมผมคิดว่าผมวันนี้พอใจในสิ่งที่ผมมีแล้วมันก็เหลือกินเหลือใช้ละ แต่คนบางคนเนี่ยเขาเขาเขาไม่ใช่บอกเฮ้ยไอ้หมอนั่นมันเบอร์หนึ่งเว้ย
อืม
อัวเนี่ยมันเบอร์ห้าอัวต้องการไปแข่งกับไอ้เบอร์หนึ่งด้วยการมีเงินแล้วการที่จะมีเงินก็จะต้องมีเงินด้วยวิธีทำไมล่ะ ทั้งทางลับและทางแจ้ง
อืม อืม
อันนี้มันก็ไม่ไม่ไม่มีประโยชน์เพราะว่ามีมาแล้วไม่มีเงินตั้งเยอะตั้งแยะแล้วไม่ได้ใช้เอาไปทำอะไร
อืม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 
วันเนี้ยเราเข้าวัดนะพระเขาก็สอนเราตั้งเยอะตั้งแยะแต่พอออกจากวัดเราก็ลืมอะไรพระสอนพระเทศเป็นยังไง
อืม
เพราะว่าความทำไมล่ะความโลภไง
อืม
มันทำให้เราหลงหลงทางแต่สิงคโปร์เขาไม่กลัวเขาเอากฎหมายมากันคนหลงทางไง
อืม เอออืม
เออหรือทำผิดหรือเข้าคุก ตอนนี้จีนเขาก็ใช้วิธีนี้แล้วก็ตอนนี้ลามไปสู่เวียดนามแล้วนะ
อืม อืม
เห็นไหมเวียดนามเนี่ยเขาจับมาเนี่ยประมาณห้าปีแล้วคุณวิชัย
อืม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 
ห้าปีนี้เขาโอ้โหเขาเอาเข้าคุกไปแล้วไม่รู้เป็นหลายร้อยคนแล้วนะ
เออ
แล้วใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
เออ อืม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 
แล้วประเทศไทยล่ะแล้วประเทศไทยเรามีนายกคนไหนเข้าคุกไหม
อืม อืม
ไม่มีอ่ะ
อืม
มีนายพลคนไหนที่ เมียน้อยกับเมียหลวงมาทะเลาะกันเรื่องทรัพย์สินตั้งสี่ห้าพันล้านเข้าคุกหรือเปล่า
เออเว้ย
อ่ะ
เออคำถามนี้ต้องมีคนตอบนะคุณวิกรมตั้งคำถามแหลมคมมากเลย
เออ ไม่
ตอบ
แหลมคมเพราะว่าเราเราเจออยู่จนหน้าที่หน้าเนี่ยโอ้โห
ตอบยากตอบยากมากเลยตอบยากมากเลย
เออใช่ไหม <laughs> มันมันเป็นเรื่องที่เมืองไทยต้องมาคิดกันนะว่าเอออวัยวะของคนสิงคโปร์กับคนจีนนะคนญี่ปุ่นไม่มีอะไรงอก นะมันใหญ่หรือมันดีกว่าเรานะเหมือนกันเลยแล้วผมเชื่ออย่างคุณวิชัย
อืม
คนไทยคนเก่งเยอะมากเยอะจริงๆ ผมวันนี้ยังมองข้ามไปเลยบอกเฮ้ยทำไมเรามีคนเก่งเยอะขนาดนี้แต่ คนเก่งแล้วไม่โกงเนี่ยมันไม่เยอะ
เออ
คนเก่งเยอะ <laughs> แต่เก่งแล้วไม่โกงมันไม่เยอะแล้วคนยิ่งเก่งยิ่งโกงในเมืองไทยนี่โอ้โหสุดยอดเลย
เออ
เขาสามารถที่จะแปลงอะไรทุกอย่างได้เพื่อเป้าหมายของเขาอ่ะ เออในเมืองไทยนี่เขาบอก nothing is impossible นี่อูปกิจหน่อยนะคุณวิชัยนี่ภาษาอังกฤษดีใช่ไหม
อืม
ฟังแล้วเป็นยังไง
Nothing possible ใช่ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้อืม
เออเพราะคนเก่งเราขี้โกงไง ผมคุณเห็นว่าคุณสุชัยถามหน่อยประเทศไทยมีศรีธนญชัยประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ของประชากร
เอออืม
อะ
อืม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 
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คิดว่า
คิดว่าไม่รู้สิคุณวิกรมว่าเท่าไหร่ล่ะ
โอ้โหผมว่ากว่าครึ่งค่อนนะ น่ากลัวนะ
อืม อืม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 
ถ้าเกิดคนขี้โกงมากกว่าคนดีเนี่ยกว่าครึ่งไปเนี่ยโอ้โหมันอันตรายนะประเทศไทยเนี่ย
อืม
มันก็โกงกันแล้วผมถามว่าในประเทศไทยมีที่ไหนไม่มีคนโกงมั่ง
อืมอืมเออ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 ยุ่งเลยยุ่ง
มีมีตรงไหนไหม
อืมอืมอืม
ผมเนี่ยนะในอมตะเนี่ยผมจับได้ว่าใครโกงนะผมจับเข้าคุกหมดเลย
เยอะโอ้โห
เออ
อืม
ตอนนี้ผม <laughs> ผมไม่รู้นะคนอมตะเนี่ยถ้าให้ผมรู้ว่าแกโกงเมื่อไหร่นะผมบอกให้มีสถานการณ์เดียวนะผมฟ้องอยู่แล้วก็จับเข้าคุกอย่างเดียว ไม่มีมาคุยกัน
อืมอืม
ไม่มีมาลดโทษอ่ะ <laughs> ใช่ไหม
อืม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  โอ้
นั่นนะครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นในสิงคโปร์และจีนนั่นเองครับ
วันนี้คุยกันเรื่องอาเซียนชอบจีนหรืออเมริกากันแน่ก็ได้รับคำตอบและแนวทางวิเคราะห์ของคุณวิกรมที่ชัดเจนครับสรุปคุณวิกรมสรุปได้ดีมาก
ความที่รัฐบาลจีนสร้างไอ้ยี่สิบล้านล้านนะเอ่อบาทตรงนั้นไปลดต้นทุน
อืม
ฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยคิดว่าปัญหาของจีนเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหามันเป็นทางออกของเขาที่เขาจะต้องจะต้องหาทางรอดด้วยการเอาสินค้าที่เขาเมื่อก่อนเนี่ยเป็น โอ อี เอ็ม
อืม
วันนี้เขาไม่เอาละวันนี้อัวไม่เอาละ
อืม
อัวไม่ไม่สามารถที่จะเอายี่ห้อของลูกค้า
อืม
ถูกฟ้องตายโหงเลยนะ
อืม
ก็เลยกลายเป็นสินค้าไม่มียี่ห้อ
อืม
เมื่อสินค้าที่ไม่มียี่ห้อแต่เมื่อก่อนเขาทำยี่ห้อดีเขาก็บอกว่าเอ้ยอัวก็ขายราคาถูก
อืม
ขายราคาเอ่อเอ่อเรียกว่า at cost
อ๋อ
คำว่าเต้าต้นทุนเนี่ยเพราะเขาต้องการที่จะอยู่รอดเขาไม่ต้องการเจ๊งเขาต้องการเลี้ยงลูกน้องไง
อืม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 
แล้วก็นี่ไอ้ e-commerce เนี่ยมันก็เลยเป็นสินค้าจีนตอนนี้ที่บุกทั่วโลกแล้ว
นี่ไงแล้วมันก็มากระทบเอาผู้ผลิตในประเทศอย่างในประเทศไทยก็เจอหนัก ผมจะให้ดูคลิป ที่ คนไทยเขาพูดถึงเรื่องนี้ว่าจีนบุกมายังไงเพื่อว่า คุณวิกรมจะได้ดูจากรายย่อยเพราะว่าคุณวิกรมพูดถึงรายใหญ่เป็นหลัก เพราะว่าคุณวิกรมเนี่ยคบเศรษฐีจากนั้นมันจะเป็น อยากให้ฟังอยากให้ฟังรายย่อยที่เขาเจอกับปัญหาใหญ่ว่าเขาจะอยู่ไม่รอดเพราะไออีคอมเมิร์ซที่คุณวิกรมพูดนั่นแหละว่ามันประสบความสำเร็จมาก
อืม
ลุยตะลุยทั้งโลกไอเราเนี่ยมันเป็นประเทศเล็กๆพอเขาทุ่มตลาดมาถูกมาคุณภาพ
ถูก
ดีใช้ได้ส่งถึงบ้านนะ แล้วก็มีการออกเป็น
อืม
discount พิเศษลดพิเศษต่างๆนานาเนี่ยและเด็กจีนนี่ฝึกเรียนภาษาไทยขายของภาษาไทยแล้วก็ของถูกอย่างนี้มันต้องมาจากเมืองจีนนะไม่ได้มาจากเมืองไทยนะฉะนั้นแล้วเราจะเหลืออะไรอ่ะอ่านี่คุณวิกรมให้ดูตัวอย่างบางตัวอย่างนี่ยังไม่พูดถึงหมู่อสังหาริมทรัพย์นะแถวแถวหลายจังหวัดที่คนจีนก็เข้าไปยึดแล้วก็ยึดครองพอสมควร ถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ระดับกลางๆ
เออ
เอส เอ็ม อี เจ๊งแน่นอนครับ
เออเออครับ ผมถามคุณสุทธิชัยหน่อยเมื่อกี้ที่คลิปตัวแรกนะ บอกว่าทุกอย่างก็เจ๊งหมดแล้วก็มีห้องว่าง คุณสุทธิชัยถ้าเป็นเจ้าของห้องเนี่ย สมมุติไม่มีคนมาเช่าอ่ะ
อืม
คุณสุทธิชัยคิดว่าเป็นยังไง
อ อืม
ก็แย่ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าคนมันเจ๊งกันเยอะไง
ใช่
วันนี้คนที่มันเจ๊งกันแล้วไม่มีคนมาที่จะมาสวมไม่มีคนที่จะมามาตั้งร้านเนี่ยไอ้เจ้าของที่เป็นเจ้าของร้านก็ยิ่งแย่ไหมเอ่ย
ใช่
ถูกต้องไหมฉะนั้นวันนี้มีคนมามา มาเซ้งต่อ ใช่ไหมมีคนมาลงทุนต่ออันนี้ถามว่ามันดีไม่ดี ใช่ไหมเราอยากจะมีคนมาลงทุนวันนี้เราต้องมองว่าเออวันนี้เออข้างร้านเราหรือร้านเราเจ๊งเราไม่มีตังค์ที่จะไปไปดำเนินการต่อละเออมีคนมาเช่ามีคนเอาเงินมาลงทุนเม็ดเงินที่เขาเอามาลงทุนเนี่ยตอนนี้มีเม็ดเงินตั้งกี่หมื่นล้านกี่พันล้านกี่ร้อยล้าน
อืม
ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาเขาเอาพวกนี้ไม่เข้ามาเราจะยิ่งแย่กว่านี้ไหมเอ่ยในเรื่องเศรษฐกิจข้อหนึ่งก่อนนะ ข้อที่สองเนี่ยเราถามว่าเอ๊ะมันมีประโยชน์กับไม่มีประโยชน์อะไร
อืม
ไม่มีประโยชน์คือโรงงานที่เราเป็น เอส เอ็ม อี ถูกต้องไหม อันนี้แย่เขาปิด
อืม
อันนี้ก็คือ ข้อเสีย
อืม
เอ่ออีกข้อเสียอีกอันหนึ่งก็คือธุรกิจไทยเมื่อก่อนเนี่ยว่าทำสบายสบายตอนนี้ทำไมเอ่ยมีคู่แข่ง
อืม อืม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 
มีคู่แข่งอันนี้ก็โอเคเอ่อเป็นประเด็นสำหรับ เอส เอ็ม อี หรือโรงงานเมื่อกี้ฟองเห็นอมวยคนนั้นบอก
อืม
ตัวละยี่สิบบาทตัวละสามสิบบาทเนี่ยผมว่าค่าผ้ายังไม่ได้เลย
อืม ใช่
เอ้าแล้วถ้าคุณสุวิชัยเนี่ยเป็นเอ่อคนงานอ่ะเป็นคนใช้แรงงานเนี่ย
ใช่
เออได้วันละสามร้อย สามร้อยห้าสิบคุณสุวิชัยคิดว่าคุณสุวิชัย happy ไหม
อืมคนงาน
ใช่ไหมล่ะเออ
คนงานคนงานได้สามร้อยห้าสิบอ่าถ้ามีงานทำนะถ้ามีงานท
เออ ใช่ ถ้าไม่มีงานทำก็ยิ่งแย่วันนี้นะในนิคมเราเนี่ยผมเห็นคลิปอยู่อันหนึ่ง
ำอืม
เออเขารับสมัครคนแค่สองสามร้อยคนมั้ง ปรากฏว่าคนเนี่ยไปเข้าคิวตั้งแต่คืนอีกวันหนึ่ง <laughs> ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งนะไปเข้าคิวเลยแล้วพอตอนเช้ามานี่คนมันไม่เข้าคิวมันวิ่งแห่เข้าไปเลยแสดงว่า
โอ้ โอ้
คนตกงาน
คนตกงาน เยอะ
คนตกงานเยอะแน่นอนเราต้องมองภาพรวมแล้วอย่าไปมองว่าแม้ไอ้นี่มาแยกงานเราไอ้นี่มาอะไรเอาเราก็ต้องมาแยกว่าจุดเสียคืออะไร
อืม
จุดเสียเนี่ยคือทำให้โรงงานหรือผู้ประกอบการไม่สามารถที่จะขายในราคาเอ่อที่เขาควรจะได้
อืม
ไม่งั้นเขาก็อยู่ไม่ไหวถูกต้องไหม
อืม
เอ้าแต่ในแง่ของผู้บริโภคล่ะ
อืม
อ้าวสมมุติว่าผมตอนเนี้ยผมตอนเนี้ยเป็นคนใช้แรงงานผมวันหนึ่งเอาตีว่าผมได้สี่ร้อยก็แล้วกัน
อืม
สี่ร้อยเนี่ยทั้งค่าบ้านค่าอาหารค่าทุกอย่างเนี่ยผมมีอะไรที่สามารถจะไปซื้อได้ไหม
อืม
วันนี้กางเกงตัวละยี่สิบ สามสิบโอ้วันนี้ผมสบายไหมล่ะ เพราะนี้ถามว่าเราจะทำยังไงในสภาพของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเราก็ต้องมามองภาพรวม สิ่งที่ผมอยากจะมามองภาพรวมว่าเฮ้ยวันนี้จีนคำว่าจีนเนี่ยมันแบ่งออกเป็นหลายกลุ่มที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทย
อืม
เอาผมว่ากลุ่มแรกก่อนที่ผมสัมผัสอยู่นี่ก็คือโรงงาน
อืม
โรงงานที่พูดภาษาจีนเนี่ยแล้วก็มาจากเมืองจีนเนี่ยที่ผมมีอยู่ประมาณสักสามร้อยห้าสิบโรง
อืมอืม
พวกนี้นี่จ้างคนเนี่ยโอ้โหสามร้อยห้าสิบโรงนี่คนเกือบแสนเนี่ย อย่างน้อยก็เจ็ดแปดหมื่นขึ้นไปละเอ้าวันนี้เขา มีงานไหม อันที่สองกิจการงานเขาซื้อวัตถุดิบเขาซื้ออะไรทุกอย่างจาก ทางด้านผู้ที่เป็นผู้ส่งของให้อาหารการกินเห็นไหมอันนี้ เอาเงินเขาเงินใครก็เงินเขาทั้งนั้น อันที่สามเขาผลิตออกมานี่ ขายต่างประเทศถ้าเป็นส่วนใหญ่ ส่วนบางส่วนขายในเมืองไทยก็ทำให้ทำไม สินค้าผลิตในเมืองไทยขายในเมืองไทยราคาถูกอันนี้คือกลุ่มแรกที่เป็นพวกโรงงาน
อืม
กลุ่มที่สองที่ผมเห็นนี่ก็คือร้านต่างๆที่มีเนี่ย ในในหน้าบ้านผมเนี่ยเยื้องเยื้องบ้านผมเนี่ยผมก็เห็นนะ เห็นโง่เฮงปุ๊บเรารู้เลยว่านี่ import มาจากเมืองจีนแง่แง่ <laughs> เขาจะชอบใส่ตกแต่งอะไรต่ออะไรใช่ไหมเอ้าแล้วแล้วเขาก็ไปตกแต่งเขาก็ไปใส่ อาหารขายอาหารก็ขายในราคาที่ไม่แพงแล้วก็เป็นอาหารจีน เออเราก็ได้อาหารจีนนะแต่คราวนี้ไอ้ร้านขายขนมขายของใช้ขายอะไรไอ้พวกนี้ก็เป็นร้านอาหาร ร้านขายของ แต่คราวนี้ไอ้ร้านพวกนี้มันมีบางคนมันเอาหน้าร้าน เปิดมาบังหลังร้านนี่มันอาจจะทำอะไรก็ไม่รู้
อืม
ไอ้พวกนี้ก็ถือว่าเป็นจีนเทาใช่ไหม
อืมอืมอืม
อันนี้คือกลุ่มที่สองที่เป็นพวกทั่วทั่วไป กลุ่มที่สามนี่มาแบบอีคอมเมิร์ซใช่ไหมล่ะขายตรงแล้วก็ขายเร็ว ไอ้พวกนี้ก็เป็นบริษัทใหญ่ๆหน่อยเป็นกลุ่มเป็นอะไรต่างๆใช่ไหมครับฉะนั้นวันนี้เราก็มาดูไอ้พวกแก๊ง ก็เป็นอีกกลุ่มคนหนึ่ง
แก๊ง
ไอ้แก๊งแก๊งต่างๆเนี่ยไอ้ call center เนี่ยมันก็ไปผมเคยไปบ้านของไอ้แก๊ง แก๊งคนหนึ่งผมไม่รู้นะ
คุณไปทำไมคุณวิกรมไปทำไม
เขาชวนผมไปกินนะเขาบอกว่าเฮ้ยคุณวิกรม
อืม
ผมมีนะละละไออาหารเอ่อญี่ปุ่นอะ อร่อยที่สุดเลย
อืม
แล้วมีคนเสิร์ฟนะร้องเพลงเก่งๆนะ มาร้องให้ฟังอีก
ว้าว
เออด้วยความที่ผมนี่ก็เป็นคนเห็นกับ กินกับ นะ
อยากกิน
ผมก็ไปนะ พอดีมีผู้ใหญ่คนหนึ่งแนะนำว่าเออคนนี้เป็นญาติเขา ผมก็ไป ปรากฏ ผมก็โอ้ยไอ้นี่ซื้อบ้านหลังหนึ่งสามร้อยล้าน
ว้าว
โอ้โห ผมเข้าไปเข้าไปในบ้านเขานะมีลัมโบกินี
โอ้โห
มีเฟอร์รารี่เอออยู่จอดที่ตรงนั้นเฮ้ยผมบอกให้ซื้อบ้านหลังนี้มาได้ยังไงว่าตั้งสามร้อยล้าน ถ้าเป็นอัวนะสามสิบล้านอัวก็ไม่เอา เออ แล้วผมก็ไปเจอเขาผมก็รู้จักเขาแล้วเสร็จแล้วผมก็เชิญเขามากินข้าวที่บ้านผม เสร็จแล้ววันหนึ่ง เห็นข่าวเขาถูกจับไปแล้วไอ้หยาซีเลียวอ่ะ
อ่าระวัง
ว่าว่าว่าไปคบกับจีนเทา
ระวังระวังอ่า
นะ นี่นี่นี่เห็นไหมวันนี้จีนพวกนี้มีเยอะ จีนพวกนี้ไอ้บ้านที่รวยๆทำเป็นอยู่ในหมู่บ้านอย่างนั้นเนี่ยนะแล้วก็แล้วก็อยู่ตามหมู่บ้านนะไม่มีพูดภาษาไทยเนี่ยไอ้พวกนี้นี่จีนกลุ่มนี้เขาเรียกว่าเป็นจีนจีนห่วยๆ
อืม อืม เออ
ซึ่งถ้าเรามาแบ่งคนจีนมาดูอย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นกลุ่มๆทั้งหมดอย่างนี้เอ้าคราวนี้เรามาถามที่ว่าถ้าเกิดว่าเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วเราจะทำยังไง
อืมอืม
ในสิงคโปร์นะเหมือนกับเราเป๊ะเลย
อืม
มีโรงงานมีนักลงทุนมีอีคอมเมิร์ซมีร้านอาหารของคนจีนที่ไป แต่ทำไม
อืม
ทำไมสิงคโปร์เขาไม่ได้รับผลกระทบมากเท่ากับเรา
อืมอืม
เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเขาไปดูแล
ก็รัฐบาลใช่ไหม
รัฐบาลเขาเข้าไปบริหาร
รัฐบาล
รัฐบาลเขาไประวังเอ้ยไอ้นี่หรือมาไอ้สีสีหรือมาไอ้สีหรือไม่ค่อยโปร่งใสนี่หว่าเดี๋ยวเอาไปเอ็กซเรย์หน่อยสิอ่ะอ่าเห็นไหมไอ้นี่ไปหรือเข้าคุก
<laughs>
วันนี้ไอ้ที่ call center ไปอยู่ตามอพาร์ตเมนต์เอ่ออะไรต่ออะไรในสิงคโปร์เนี่ยโอ้เขาก็ร่วมมือกับ ทางรัฐบาลจีน
อืม
เออวันนั้นคุณวิชัยจำได้ไหมเราคุยกันเรื่องว่าเอ๊ะทำไมตำรวจไทยไม่ร่วมมือกับตำรวจจีน
เออเออ
เออเอารายชื่อของที่มันเป็นพวกอาชญากรรมหรือเป็นพวกจีนเทาเนี่ยมาเข้าอยู่ในเอ่อเอ่ออะไร
อืม
terminal ของเรา
เออ
แล้วมีทั้งนะชื่อมีทั้ง อัตราม่านตา ใช่ไหมล่ะมีทั้งโหเฮงเอออันเนี้ยทำไมเราไม่ร่วมมือกับทางฝ่ายจีน
ว่ามา อืม
นะ
อืม
ทางกองตรวจคนเข้าเมืองทางเอ่อทางกรมตำรวจเราก็มีพวกข้อมูลพวกนี้ใครก็แล้วแต่จับไอ้จีนคนไหนมาจับไอ้จีนคนนั้นถ่ายรูปเลย
อืม โอ้ เอ
<laughs> ถ่ายรูปให้เห็นม่านตาปั๊บ
อ อืม
เออ
อืม
อย่างนี้นี่เราก็จัดการไอ้พวกจีนวันนี้คุณวิชัยผมถามจริงเถอะ
อืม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 
สิ่งที่เราต้องการที่จะเคี่ยออกไปนี่คือจีนเทาใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่
อันที่หนึ่งอันที่หนึ่งนะ อันที่สองตอนนี้ไอ้จีนมั่วๆไอ้จีนที่มาทำอะไรแบบ
อืม อืม
ขายอะไรแล้วไม่ทำถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
อันนี้อันที่สองคือเรียกว่าจีนมั่วใช่ไหม
โอ้ยจินมั่วอืมอืม
จีนเทากับจีนมั่วเนี่ยคุณวิชัยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจัดการจีนพวกนี้ไปเนี่ย
อืม
คุณวิชัยคิดว่าประโยชน์ที่ประเทศไทยจะได้เนี่ยมันน่าจะมีมากกว่าของเสียไหม
อืมอืม อ่าย้อนกลับไปฟังบทสนทนาคุณวิกรมกับผมนี่ก็สนุกแล้วก็ผมว่าได้สาระแล้วก็นำไปสู่สิ่งที่เราจะมองโลกจากนี้ไป ฉะนั้นสัปดาห์ต่อๆไปครับโลกเปลี่ยนสีคุณวิกรมเสร็จภารกิจกลับมา ผมต้องซักไซ้ไล่เลียงคุณวิกรม ให้หาทางออกให้กับประเทศชาติให้ได้ครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ